และก็บังต้องหวังผลบุญในในการที่เราดูแลแม่เนี่ย
ใช่
ในหะดีษซอฮีห์ในอิบนุฮิบบานที่ท่านนบีได้กล่าวไว้ คือความเพียงพอใจเรียฎอนะ
ได้ลูก ยื่นทุกคน
ครับ
การเพียงพอใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอยู่กับ
ความพึงพอใจของมะ
ของมะ ของพ่อแม่
ครับ
มาเองต้องแก้มาให้ข้าไปในเรือนจำเลย
อืม
ไม่ไม่เคยไม่เคยไม่เคยติด
ผ่านไหมลูก
อืมไม่คืออันนี้อันนี้ผมเสนอเสนอหรือ
อย่างนั้นผ่านไหม
ครับ
ก็ขอด้วย ด้วย ใจนั่นนะ
ครับ
ก็คืออย่าติด
ครับ
ติดยา
นั่นแหละนั่นอันฟังดูลูก
เพราะว่ามันมันจะทำหนึ่งก็คือเรื่องดุนยาเราไม่ได้แล้ว
ได้
โลกหน้าเราก็ไม่ได้อีก
ไม่
ครับ
คือไม่ได้ทั้งโลกนี้แล้วก็โลกหน้า
นั่นแหละนั่นแหละ
ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันขาดทุนมาก
ครับ
อืม คือถ้าบางคนเนี่ยเราคิดดูคนที่ไม่ไม่นับไม่มีศาสนาเนี่ย
ครับ
ได้ไม่เอาเอาเองมานั่งลูก
หรือ คนที่ไม่ได้เชื่อต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย
ครับ
คนที่ไม่ได้เชื่อต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลลอฮฺให้เขาร่ำรวยเขามีความร่ำรวยแต่โลกหน้าเขาไม่ได้
ใช่
ไม่
ใช่ไหมโลกหน้าเขาไม่ได้ แต่ถ้าเรามีศาสนามีอัลลอฮฺ
ครับ
โลกนี้เราอาจจะโดนบททดสอบแต่ว่าโลกหน้าถ้าเราทำดีเรามีศาสนามีความเชื่อที่ดี
ครับ
ตายไปในสภาพที่คนที่มีชาฮาดะห์ ไม่มีชิริกต่ออัลลอฮฺเข้าใจไหมชิริกนะ
ทีนี้เข้าใจ
เข้าใจ
อ่าไป
ไม่มีหุ้นส่วนกับอัลลอฮ์
อ่าในเรื่องการทำอย่างนี้มาชาอัลลอฮฺ
อืม
ดีให้ให้มันแปลให้
เวลาขอต้องขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
นั่นแหละ อะไรที่ฟาติฮะอะไรเราให้มันแปลดู
นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้
นั่นแหละ
อัลลอฮ์ได้
ฟะอิซตัอินตะฟัสตัอินบิลลาห์
นั่น
เวลาขอความช่วยเหลือ ขออัลลอฮ์ก่อนอย่าไปขอมนุษย์
อะไร อะไร
อย่าหวังมนุษย์ขออัลลอฮ์ก่อน
ใช่
นั่นแหละ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเวลาเราขอความช่วยเหลือจากมนุษย์ได้ได้ไหมได้แต่ว่า
ได้ได้ ได้
อันดับแรกขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
นั่นแหละ
นั่น
ทุกเรื่องทุกเรื่องเลยขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
มะนี่
อืม
นี่เลย
แต่ขอจากมนุษย์ในสิ่งที่มนุษย์ให้ได้นั้นขอได้อ่าเช่นเงินทองอาหารการกินได้
ครับ ครับ
ได้
แต่ว่าไม่ใช่เราไปขอจาก โต๊ะครูสายไปตายไปแล้วเชื่อว่าเขามีพลังมีอะไรอันนี้ไม่ได้
นี่ไปพบกันไหนเมื่อกี้นี่
พบกันที่
อืม
ที่ไหนนะบ่อนอก
ไปพบกันที่ไหน
อ่า อาที่ที่หน้าโรงเรียน
หน้าโรงเรียน
หน้าโรงเรียน
แล้วมันรู้จักเธอได้ไง
อ่าให้ทาย
ฮ่า
ให้มะทายรู้จักได้ไง
พอเห็น ลูกบ่าวมามันขอตังค์ใช่ไหม ถูกต้องไหม บอกให้ตรงดิมะพูดจริงไหม
ถูกต้องถูกต้อง
อ่า มะ
ไม่เป็นไรมะนะไม่เป็นไร
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ครับ
ก็คืออันนี้ผมขอเลยอินชาอัลลอฮ์ขอให้บางคืออย่ายุ่งเลยนะ
ครับ
เรื่องพวกยาเสพติดเรื่องกระท่อมเนี่ยก็มันไม่ดี
ครับ ครับ
ไม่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 
มันไม่ได้ช่วยต่ออนาคตเราหรอกผมเชื่อว่าไม่ช่วยหรอก
ใช่ใช่ ใช่
คือคนเราอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกียรติในเมื่อมีความรู้แล้วก็มี นับถือศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ดี
คนที่ไม่ได้นับถือคนที่ไม่ได้เชื่อต่ออัลลอฮ์เนี่ย
ไปเปิดพัดลมข้างไอ้นั่งด้านในไว้ลูกไป
อัลลอฮ์ได้เปรียบเทียบพวกเขาเหมือนเปรียบเสมือนอะไรสัตว์
ครับ
คือสัตว์มันทำยังไงมันกิน
ใช่
นอน
นะนอน
กินนอนแล้วก็อะไรอีกนอนหลับ
นอนนอนนอน นอนหลับ
สุดท้ายก็ยังไงไม่มีไม่มีอะไรเป้าหมายของเขาไม่มี
ไม่มีอะไรอืม
ซึ่งมนุษย์เราถ้าอยู่บนโลกนี้แล้วก็ทำอย่างนั้น ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากสัตว์เนี่ย อาจจะลงกว่าสัตว์อีก แต่ถ้าเรามีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอิสลามเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเป็น คนที่นับถืออิสลามนี่คือเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่นะ
ครับ
นั่นเหรอ
รางวัลที่ยิ่งใหญ่เพราะว่าทำไม คนที่มีศาสนาอิสลามเนี่ยตายไปในสภาพที่เป็นมุสลิมเนี่ยไม่มีชิริกเนี่ย เขาจะได้เข้าสวรรค์ต่อให้เขามีบาปต่างๆเนี่ยอัลลอฮ์อาจจะลงโทษเขาก่อน
ครับ
แต่ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขาได้รับสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดกาล แต่ถ้าเรามีชิริกต่ออัลลอฮ์ต่อให้ร่ำรวยแค่ไหนก็ตามตายไปมันมันก็ไม่ไม่
มันเลย
ไม่คุ้มมันนะไปอยู่กับนรกตลอดกาลอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ไม่คุ้ม
ใช่
แล้วก็ไฟนรกเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกถึงลักษณะของไฟนรกมันร้อนขนาดไหน แม้กระทั่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ขอให้เราเนี่ยขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้รอดจากไฟนรก แม้กระทั่งเล็กน้อยก็ตามเท่ากับเขาเรียกอินทผลัมก็ตามก็ต้องก็ต้องขอ
ได้ได้ยินหรือยังลูก
อืม
ได้ยินแล้ว
เพราะฉะนั้น ที่ผมเสนอบางก็คือหนึ่งก็คือขอให้บางแสวงหาความรู้
ครับ
ดารุลมาอาริฟก็อยู่ใกล้ๆนี้
ครับ
ก็ไปฟังอาจารย์ให้บ่อยในการเขาสอนนั่นนะ
ครับ
สอนในเรื่องเตาฮีดในเรื่องความเชื่อในเรื่องการปฏิบัติสองก็คือเรื่องละหมาด
ครับ
บอกอย่าทิ้งละหมาด
ครับ
ตราบใดที่เรายังรักษาละหมาดเนี่ยหาเวลาได้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะช่วยเหลือเราแน่นอน
ใช่
และการที่เราไม่ละหมาดเลยหาเวลาไม่ละหมาดเลยเนี่ย
นั่นแหละ
อาจจะทำให้เราตกศาสนานะ
ครับ
ต้องระวังเพราะฉะนั้นต้องต้องละหมาดหาเวลานี่ต้องรักษาให้ได้
ครับ
หาละหมาด แล้วก็ต่อมาก็คือการที่เรายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้คือต้องมีตลอด
นี่กับ เตอามัดเป็นไงอ่ะ
การยำเกรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
เตอามัดปะเนาะ
การที่เราดูแลพ่อแม่เนี่ย
เจ็ดพันเหรอ
เตอามัด
การที่เราดูแลแม่เราเนี่ย
เป็นชื่ออะไร
ครับ
ก็ส่วนหนึ่งในการที่เรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผมเชื่อ
เจ็ดพันใช่ไหม
นี่เตอามัดดุบโซ
ว่า และก็บางต้องหวังผลบุญในในการที่เราดูแลแม่เนี่ย
เป็นถือเถอะ
ใช่
ในหะดีษซอฮีห์ในอิบนุฮิบบานที่ท่านนบีได้กล่าวไว้ คือความเพียงพอใจเรียบอนะ
ได้รู้เลยยื่นทุกคนอ่ะ
ครับ
การเพียงพอใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอยู่กับ
ความพึงพอใจของมะ
ของมะ ของพ่อแม่
ครับ
และการอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโกรธเกรี้ยวเนี่ยก็อยู่ที่
ก็มันก็
พ่อแม่เหมือนกัน
พ่อแม่เหมือนกัน
ถ้าพ่อแม่สั่งใช้ให้เราทำความดีเราต้องตาม
ครับ
ตราบใดที่ไม่ได้สั่งใช้ให้เราไปขโมย
ใช่
ไม่ได้สั่งใช้ให้เราไปทำสิ่งที่เป็นบาป ขัดกับหลักศาสนา
ครับ
อันนี้เราต้องตามถ้าในสิ่งที่ไม่ได้ขัดกับหลักศาสนาแต่โดยเฉพาะการที่เราดูแลแม่เนี่ยในในขณะตอนนี้แก่เนี่ยไม่มีใครดูแลแล้วก็คือวาญิบ
ใช่
ลูกผู้ชายเนี่ยต้องดูแล
วาญิบ วาญิบ
นั่น
ถ้าเราไม่ดูแลก็คือบาป
ครับ
ค่ะ
อืมก็คือบาปอันนี้ผมเสนอบางก็คือหนึ่งก็คือ ละหมาดให้ครบ
ครับ
แล้วก็อย่างน้อยๆก็คือไปฟังความรู้
ใช่
เพิ่มในเรื่องความรู้เข้าวงหาแล้วก็ความรู้
ครับ
ที่มีพี่น้อง สอนไว้
ครับ
แล้วก็อดทนไว้ไม่มีปัญหาโลกนี้มันเอาอะไรมากมายแค่นี้
ใช่ใช่
สุดท้ายก็ไปตายไปหมดแล้ว
ใช่แล้วใช่แล้ว
นะ รวยแค่ไหนจนแค่นั้นสุดท้ายก็ตายไปแหละแต่สุดท้ายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสอบสวน
ครับ ใช่
และที่น่าชื่นชมที่สุดก็คือ เอ่อ ที่บางเอาไปขายเองไม่ได้ขอ
ครับ
ไอ้นี่ คือดีมากและเป็นการงานของซะลัฟด้วยนะ ซะลัฟไม่ค่อยไม่ชอบจะขอคนอื่นอ่ะไม่ชอบจะ
ใช่
นั่นนั่น
ขอคนอื่น ที่ท่านนบีที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ก็คือ ประมาณว่า มือที่เขาเรียกว่า หาด้วยตัวเองเนี่ยมันดีกว่าขอคนอื่น
ใช่
มือนะมือที่เราทำงานหามาเนี่ย
ครับ
ดีกว่าการที่เราไปขอ
ครับ
ขอคนอื่น ซึ่งขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนแล้วก็ช่วยเหลือ
ครับ
ได้อดทนไว้
ครับ
ดีที่สุดเขาหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เข้าหาอัลลอฮฺอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะช่วยเหลือแน่นอนทำให้ใจของเราสงบ แล้วก็อยู่กับอัลลอฮฺอยู่กับการละหมาด อยู่กับเตาฮีดเรียนรู้ในเรื่องความเชื่อของเราให้มากขึ้น เพราะว่าเราอยู่ในสังคมหลากหลาย
ใช่
เราไม่รู้ว่าเราตายในสภาพอะไรแต่เราพยายามพยายามอินชาอัลลอฮ์
ใช่ อินชาอัลลอฮ์
ครับ ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วยเหลือ
ครับ